เสาเรือนว่าเป็นแถวพี่น้องเห็ดผึ่งเขาดงครับผม
กำลังขึ้นอยู่
อุ้ยนี่ครับผมเอาเลยเสาเรือน
เอาเด้อ
ลุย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  เอาเลย ดอกใหญ่เลย ลงลงขาเป็นแขนครับดอกแข็งเป๊ก
บ่ซ้ำนี่ก็ยังทางผ่านอยู่ยังผ่านอยู่
แมน
มันทะเล สงสัยฝนยังห้ำบนเมื่อคืนบ่
อืม
เนียนแท้ๆ
ตายไปยังน้ำสิ
นี่ยังนี่เนาะอยู่เป็นมือ
ป๊าบนี่ดอกเสือทองข้างหลังอีปึ๊บ
ยังนี่ มันอยากมีเถาแน่ได้น่ะ
บ่ต้องปาดขาดอกเนาะ
ค่อยปาดที่หลังเนาะ
บ่บ่มีขี้ดินดอกเนาะ
เออบ่ค่อยมีที่ดิน
เดี๋ยวเขาคอยนางปาดเป็นโฮมเลย
อืม
แม่น
โอ้โหเป็นตับเลยสุดยอดแห่งสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนจ้ามื้อนี้มาพอว่าผึ่งเสาเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้มาป่าช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ มากับพ่อใหญ่ของโคนวัดคือเก่าเด้อค่ะ
มื้อนี้ก็ตกกับวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ลุยกันแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้
ไป
กับบ่เช้าปานใด
สายแล้ว
เจ็ดโมงสิบแปดโมงแล้วเขามาถึงป่าเด้อครับผม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปลุ้นความหมานพี่น้องมื้อนี้สิหมานส่ำใดครับผม
ไปครับ
แดงขาลายพี่น้อง
อ้าวสองดอกแรกแหกหมาน
งามคือเก่า
แม่น อืมโอ้จากดอกสามสีหน่อยเนาะหมูนี่
สามสี่น้อยๆก็มีเลยเดือน
อืม
อุ้ยน้อยๆกำลังขึ้นครับผม โอ้มีข้องว่าเขาทุ่งกับพ่อวันนี้
อันนี้เขาได้เฮ็ดหยังนี่
บดดิน
เห็ดบดดินผัด
กำลังแสบเลย
น้ำมันหอยแสบ อืม
งามขนาด โอ้ยบดดินพี่น้อง
พี่โอ อืม
เต็มเลย
ปู
บัวกินขาเพิ่น
อืม
ยังพ่อใหญ่
เมา
รถทั้งรางคุณบ่
เออเออเออ
เห็ดบดดิน โอ้ยเป็นห่วงอยู่เลยนะคนคอเลย
ปิ้งปิ้งปิ้ง โอ้ยเห็ดนี่แสบเลยจ้ะชนิดนี้
แสบ
แต่ผลสิบ่ทันเห็น
อันนี้ดอกน้อยเพิ่นเลยไปอีก เลยไปอีกคุณ
โอ้ยดี
เออนั่นดิโอ้โห
อืม
นี่แหละไม่น้อยได้แสบด้วยนี่ครับ
นี่
บดดินครับผม ไปผัดน้ำมันหอยโอ้ แม่นบ่อยากเว้าเลยน้ำมันหอยแซ่บคัก
ตาอู้สุด สุดนี่ โอ้ เป็นสองสามโมง เต็มกำมือหมองเดียว
เต็มกำมือเลยผมเดียวหน่อยเดียวว่าจะได้หาเนาะ
แม่นจ้ะ
หวานครับผม
หวานไข่เห็ดผึ่งขมเนาะแต่ว่าเป็นผึ่งหวานเด้อจ้ะขาตีนต่ำเปียกเอาอีหยังนี่เตะดินี่เจ้า
นี่ครับผม มีห้อยอีหยังมาเห็ดมุนเบิดเนาะ
หรืออีหยัง
ห้อยหยังมาตำมุนเบิด
ห้อยอีหยัง ห้อยเป็นยางหรือห้อยชัดบ่ ออกหน่อยเถอะวะ
โอ้สุดยอดแบบนี้
อ่า นั่น
โอ้โห
อุ้ย
บึงขาไหม
ขาแล้วไหม
ใหญ่ใหญ่กว่านิ้วมือสาวเดือนพุ่น
อ่า แมน แง่ อื
ป๊าด
ม อุ้ยอันนี้ หน่อยเพื่อน
โอ้โห
ไผ่เฮ็ดอีบอกพ่อใหญ่
สุดยอดเลย โอ้ดอกใหญ่สมบูรณ์แห้งเนาะสาวเดือนเนาะบึง
แม่นค่ะ
ใหญ่กว่านิ้วมือ
ใหญ่กว่าหนึ่งปูอีกดูดิหนึ่ง
อือใหญ่ครับ
งามแฮะ
โอ้เสาเดือนเห็นอีหยังพี่น้อง ดูดูดู
มาจ้ะมาจ้ะมาเบิ่งมาเบิ่ง
ดูตาพี่ก้อง
มาเบิ่ง
ไอ้
นี่ของแท้เลย
อุ้ยผึ่งหวาน
นี่
ผึ่งหวาน
นี่หวานม่วงนี่นี่ดอกนึงหัวเบิดปื้อเลย
โอ้นี่หวานของแท้พี่น้อง
โอ้ ปลาใหญ่ๆ
โอ้สุดยอดเลยบาน
อือ
เอาเสาเดือน
พุ่น พุ่น
โอ้มีดอกใหญ่ๆ
อือเอาถ่ายรูป
เกิดเกิดไรบ่เอาเก็บนะเก็บเก็บ พี่ย่างเอาพี่ก่อนพี่ก่อน
อืม
โอ้ดูเป็นดอกคุณ หวานครับผม
แม่เผลอๆนี่แม่บ่ออกเลยค่ะ
นี่หวานสุดยอด
หัวเละปี้ๆเลย
หัวแรกพี่ๆเลยพ่อใหญ่ อุ้ยงามครับ
ต่อเนื่องกันมาเนาะ
ดอกใหญ่ดอกอัวแพงเนาะ
แม่จ้ะ
นี่กำลังขึ้นซะด้วยน้อย
เนี่ยดำแห้งขึ้นเนาะแม่บ่เห็นเนาะ แม่บ่เห็นเลี้ยงเลย
งามคักเลยพี่เป็นแถวเลยพี่น้อง
เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเลย โอ้ยซีตัวนี้ว้าว
นี่ของแสบแห้งเลยหวานแห้งรสชาตินี่
แม่นค่ะ
หวานทั้งดอกคือกันเองหวานกรอบเลย
อืม
ส่วนตับเต่าด้วยครับผม
อุ้ยหวานเนี่ยจ้ะ
นี่พี่น้อง
ฮะ
ฮะ
อุ้ยหลายเลยบอกพ่อใหญ่
หลายเลยบ่
อุ้
เยอะ
ย
เอาแล้ว
มาเร็วหมดเร็ว
เอาเก็บดูความเร็วของเดือน เอาไปลุยเฮ้าบานนี่ตับเต่าครับผม เดี๋ยวคอยหาดีๆเนาะ
อืม อือ โอ้ยเป็นจากบ้านแน่เด้อเนาะ
น้อยๆแน่ๆก็มีเอา
อืม
อุ้ยกำลังแสบเลย
พ่อแม่ได้เนี่ยพี่พี่
กำลังแสบเลยกำลังขึ้นเต็มเลย
พี่ พี่ โอ้พี่พี่โอ้
อุ้ยเป็นแถว
อืม อีตันอีตันได้จ้ะ
พูดทั้งเทิงอีกอู้ คัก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 บานนี้มีดอกใหญ่
คัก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  อุ้ยเสียดายว่ะอันนี้เชื่อ เชื่อที่นานคือเฮาจงไหวที่กายเนาะ
แม่นอุ้ยเป็นแถวอีกแล้ว
ปาด
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอุ้ยนี่นี่นี่พี่คามพี่
ปาดแต่ว่าบ่ใหญ่เนาะ ฮะ อือ
ชุดแรกชุดแรก
ชุดแรก
แมน
เด็ดเห็ด
นี่หน้าข้างหน้านี่นี่ลงลงพี่ไต่ไปต้องแล้วพี่
พลาดนะครับเด้อ
บ่พลาด
อย่าพลาดเด้อ
นี่ข้อง
พลาด
ก็ยังข้องว่าบ่พลาดเด้อ
อย่าอย่า
เอาลุยเลยเสะเดือนปุ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเนี่ยเห็นเบิดเด้อครับนี่
ขาขาน้ำปี
คน พายมา
แมนไปเบิดเลย
โอ้ยพ่อใหญ่
ปุ่นพ่อใหญ่ลุยอย่างเดียวเลย
หลายแห้งอู้
มึงเป็นก่อนเลย
เป็นกลุ่มเป็นก่อนอยู่
อืมเปิดให้เบิ่งแน่
อื้อปวดคักเลยเสะเดือนมึงแม่นเบิดพี่น้องนี่
พี่ อืม
ตาเดียวเนาะ
อ๋อเสะเดือน
ค่อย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 ช้าๆเด้อ
คือผมพี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเขาสิว่าเก็บอีหยังเนาะแนมก็บ่เห็น
นี่เฮาเห็ดเป็น เห็ดเป็นเฉื่อแล้วเนาะ
เอา พี่สะเดือนถ้าพี่บ่เปิดให้เบิ่งเนี่ยพี่ พี่แม่นเบิดเลยพี่พี่น้องนี่แม่นเบิดเลยครับผม
อืม อ่า
เอาลุย แม่นสะเดือนให้ท่านเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเด้อครับ
บ่าวฝนก็สิพยายามถ่ายให้ท่านคือกันล่ะ
ตับเตา พุ่นตันเนาะ
ป้าด
มาไง
หลายแห่งหลายแห่ง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ไว้คันลักษณะนี้บ่มีตาใส่แท้แน่นอน
โอ้ย
ครับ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 พี่น้องเออเก็บเห็ดตับเตาครับผม
เหลือหล่นเหลือ ป้า ด
แม่ที่ไหน
กดก่อนเลยแล้วนี่อู้ยเอาแต่ไหนก่อนล่ะเพื่อนพี่ นี่ก็แม่นเอาพี่ก่อน
โอ้ยพ่อใหญ่ มาเด้อมาเด้อ
เออเอา
ลุย
เอาเอาเก็บ
ลุยลุย
พูดพูดพูด
อุ้ยมึงพญายคล้องควรวัดเครื่องตาไปเลยมั้งนะ
เอเล่เลยมา
ไปพูด
เอามา
เก็บเร็วดอกเก็บขาอยู่
ไปถ่ายอยู่ด้วย
อืมมา
โอ้ย ลูกเต่าเงาในซีดขึ้นเลย
เอ
อือ
อนางเอาหมองเดียวเลย เอาเลยเอาเลยเต็มที่
สุดยอดเลย
เพื่ออยากนิ่ม
มาพอแล้วมาพอแล้ว
ไม่ผิดหวังครับท่านวันนี้
ไม่ผิดหวัง
ขันมาเมื่อวานเมื่อก่อนพอดีเลย
เนาะ
อืม
ดอกแข็งเป๊ก
บอกสมีก่อนยังทั้งพานอยู่ยังพานอยู่
แมน
มันก็เล็ก สงสัยฝนยังห้ำบนอยู่ขึ้นบ่
อืม
แม่นแท้ๆ
ถ่ายไปไงน้ำสิ
นี่ยังนี่น้อยอยู่เป็นมือ
ป๊าบนี่ไหนจะต้องกันนะอู้ย
ไปไงนี่
โอ้ยเปิด
แม่นหมดเลย
เป็นเสือหรือยังนี่
ไฟแมนเพิ่นเบิดเปิดเปิด
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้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 
ไฟแมนเบิดหวะ เก็บเก็บเก็บไปไทยไทย
เก็บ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 
เก็บเก็บไปไว้ไทยไทยอย่างเร็ว
โอ้ เขาเก็บเก็บก่อนเขาถ่าย
เลยไทยเลยคุณ
โอ้ยเป็นแถวเลย เอานั่งหน่อยดิอีกดอกนึงเจ้าเกียร์ตื่นอยู่เอาเกียร์ตื่นแล้วมา
น้อยน้อย น้อยแห้ง
โอ้ยกำลังเสียบเลยบุญ
เหมือนขาดน้ำมันเนาะ
นี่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 
กำลังขึ้นก็มี
เขาเรียกแบบนี้โอ้เรื่องเดียวนี้
เออ
เรื่องเดียวสิเต็มกระตา
ไห
วงเดียว
เลย
ไหเบิ่งเนี่ยเบิ่งว่าไงเบิ่งเบิ่ง
สิเต็มตาแล้วพ่อใหญ่เดี๋ยว เอา
ไห
เออ
ไห้
เออเอามองนี่เลยนี่ว่าจะไปไหน
ป๊อดวงเดียวสิเต็มตาแล้วพี่น้อง
นี่ เหยียบแม่เหยียบ
เออเหยียบไม่เหยียบ
มินหมดแล้ว ตาย
เอา
เออ ไม่เหยียบ
เอาลุยเฮา
แน่บอกคักเนาะเพิ่นสีคือใบใหม่
มองว่าจะมาที่ได้ใช่ไหม
แม่น
อืม
นี่ก็ร่วมกันได้ตาหนึ่งเลย
แม่น
แมนรวมกันได้ตาหนึ่งแล้วมีแต่ตาใหญ่เนาะ
แม่
อืม
พูดใส่คุ้มแม่นหมดเลย
ถือใจจังเลย
มีปีบ มีเฮครับวันนี้มีเฮ
โอ้ย อันนั้นเนาะเพิ่นอยากสีแบบเนาะ จักน้อย
หนุ่มจักหน่อยนึงเนาะ
หนิ่มจักน้อยนึงพอดีแกล้งแขกผู้เฒ่าเลย
มันช่วยออกไม่เห็นเลย
อืมอันนี้สีสวยบ่ เพิ่นออกเพิ่นเปลี่ยนจุดเนาะ
นี่ไม่เปลี่ยนสูตรด้วย
ถ้าผีงามบ้านบ้านบ้านอันนั้น
แข็งเนาะ
บ้านอืมบ้านอ่อนคือเขาบ้านนิ่มปานไหน โอ้ผีผี ไต่ไปใหม่ไหม
หาเบิ่งดีนะ
โอ้นี่เป็นหลอยๆเป็นพันๆเลยเด้อนี่
เต็มตาแล้วครับผม
โอ้ย
ปันเทไว้เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย
อุ้ ย <laughs> พ่อใหญ่วะ
นี่
เอ้า อุ้ยกล่องจับบ่ถึงเลยพี่น้องซะทางใดก่อน
อือฮึ
ยังไม่ทันเสาเดือนด้วยครับผม
โอ้ดีใจแกจิ บอกดูแน่ไปได้โทษขออภัยแม่นจ้ะ
ดีใจเนาะ
ขออภัยหลายๆพอเฮ็ดนี่ซ้ำพอท้องเด้อเดี๋ยวนี้
ยังจะทำดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ว้าย เหลืองปันทองได้นี่
ยางดูดปลามันบ่แม่นค่อยๆเนาะ
พี่น้องครับพี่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 น้อง
พูดพ่อใหญ่ว่าเป็นกองเลยพูด อุ้ยมองพ่อใหญ่พ่อเบิ่งพี่น้อง ป๊อดคักแน่ สุดยอดเลยเอาพ่อใหญ่ลุยอึ๊บ
มันหลากกันไปเลยเนาะ
อุ้ย
มันอยากมีเถาแน่ได้นี่
บ่ต้องปาดขาดอกเนาะ
ค่อยปาดที่หลังเนาะ
บ่บ่มีขี้ดินดอกเนาะ
เออบ่ค่อยมีขี้ดิน
เดี๋ยวเขาค่อยนางปาดเป็นโฮมเลย
อืม
แม่น
โอ้โหเป็นตับเลยสุดยอดแห้ง
เอาเอาหมานแล้ว
เอามาหาเสาเลื่อนมานี่ เดี๋ยวทางหลังก่อนไปยังพูด
ให้ข้างหลัง
พูดดิ
ไปมา
คุณน่ะ มามาเก็บเก็บ
เอาลุย เต็มตาจ่อยพี่น้องกัน
อืมเถา เถาก็อย่าเก็บไว้เอาเป็นเชือกคือหมู่เฮาไว้ปีไก่
นั่น อืม
เป็นเชือกแล้วก็ไว้มาเก็บใหม่แม่นจ้ะ
เก็บแล้วก็ห้อยไว้เนาะ เกิดแบบนี้อีกแล้ว
เออ นี่เชือกเชือกเลยนี่ อืม โอ้ย
งามเลยเนาะ
พ่อใหญ่คองพาลุยอีกแล้วหัวหน้าวัดพาลุยวันนี้หมานคือเก่าจ้ะ
แมน มันคือเก่า หน้าที่แต่ต้องก็มีเด้วยนั่นแม่ไปเห็นอยู่ นั่นแหละ
โอ้ย ฮะ อุ้ยเป็นอยากเน่าเนี่ย
โอ้เป็นเชือพอดี
แม่นมันเสือบ่ดีก็โอ้ยไต่ตองเนี่ย เพิ่น
มีดอกเงาอยู่
อืมมีเน่าอยู่ พี่ตา มาเลย
เอามาเลย
โอ้โหลุยลุยพะไงเฮาลุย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 
พูดแม่นเบิดอารมณ์
เฮ้ยแม่นหมดเลยพะไงวะ
มาฟังเสียงเด้อ
อลังการงานสร้างแล้ว
พี่น้องบ่ต้องเป็นหัวเด้อครับผมบ่มีคน
เอาเลยไกลอ่ะ
อยู่ใกล้แห้งเนาะ
ค่ะ
โอ้ยบ่ได้เสาเลื่อน้บ่ได้เป็นเชือ
โอ ยเป็นเสือเป็นเสือเป็นเสือ
ห้อยไปห้อยไป
อันนี้เป็นเหลือง
ทีมห้างผิด
เอ้าอันนี้อีหยังนี่พึ่งเขาบ่นี่ เอ้าบ่แม่นพึ่งเหลือง
บอกว่าผึ่งเหลือง
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองทองคำ
อืม
ข้างหลัง
ไหนไหน
ข้างหลังเด้
ไหนเก็บบ่เห็นไหน
เบิดระบบ
เออ
โอ้ย
โอ้ยดีห้อยหยัง
โอ้ย แค่นี้
นี่นี่เด้นี่เด้โอ้โห
เดี๋ยวใช้เรา
เออ เคลียร์ถือ
มันก็ดีอยู่แต่ต้อง
อืม
พูดแล้ว
เอาดูกันกัน
โอ้ยทางพี่ดอกงามจ้ะที่เก็บมาน่ะมันอันก้อนๆน่ะเพิ่นอันนั้นน้อยเนาะเป็นแบบนิ่มๆเนาะ
โอเคเขาเดือนเลยมาอีกดอกนึง
อันนี้ดอกแข็งแฮะ บ่บ่บ่มีขาเลยจ้ะ อุ้ย
เลยให้บอกวัด
ไป
เรียกเออนั่นแหละ
อืมเป็นก้อจ้ะ
มีคำบรรยายเลยเนาะเดือนเนาะ
แม่ค่ะ
ตามภาพแล้วพี่น้อง
ปากไม่ได้เด้อ
อาจจะวุ่นวายมุนอุยปุยในจังน้อยแหละ
เจ๊ทีเจ๊ทีเจ๊ทีกับบ้านนี่เด่นนี่เด่นเออนี่เด่นนี่เด่น
อ่ะจะได้สองตานี่ก็ต้องเต็มออกไปละมือ
ห่วยว่าเลย
ของไผ่บ่เต็มก็สิเก็บให้เต็มเด้อพี่น้องนี่มือนี้
เก็บช่วยกัน
บ่ว่าของพ่อใหญ่บ่ว่าของสาวเดือนล่ะ
เรามาด้วยกันเราต้องช่วยกัน
มาด้วยกันต้องได้ด้วยกัน
เนี่ย
เด้อเนี่ยไปเห็นไต่ต้อกับแม่นด้วยนั่นน่ะมีแต่ขานี่นั่นเห็นบ่น่ะเคียงหงายท้อง
อู้อีหลีกิ่งไงท้องเลย
นี่เห็นบ่นอนอยู่เด้อนี่นี่
เพิ่นบ่มีดินเด้อจ้ะ
อืม
นี่จังสีก็ยังมีนี่
กำลังขึ้นนิดหน่อยเนาะหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บได้หลายชุดเลย
โอ้สี่ดอกห้าดอก โอ้หกดอก อืม
งามคักเนาะ ขาใหญ่ๆเลย
อยู่ในไต่ต้นเขาบ่เห็นง่ายๆเด้อ
มานั่ง
เนี่ยตัดเห็ดเปียบได้บ่กอดต้นไม้ไว้ โอ้ย
<laughs> ขาเครือ
มองเนี่ยโอ้ย เห็นใบตองเพิ่งๆเปิดเบิ่งเมียนเพิ่นหมดเลยจ้ะ
อุ้ยดอกงามทั้งสีแข็งเป็กเลย
อืม อือหือ
สองดอกน้อยๆเนาะ
อุ้ยเต็มตาใหญ่แล้ว ของแท้ แต่เสาเดือนเก็บเก็บแน่แหละพี่น้อง แต่บนนอดอกนี้ลองมา อู้ได้เฉย บ่บ่สิเบิ่นเสาเดือนคือยังหลายไปเรื่อยแหละพี่น้อง เบิ่งครับผมมันคือหลายไปเรื่อย นั่น เต็มกำมือแล้ววันนี้ คุณอีก อุ้ย นี่อีก เอา โอ้เสาเดือนเก็บบุญกับพ่อใหญ่เต็มตาจ่อย เอาหล่นหล่นพี่น้องหล่นมานี่
ห่วย อือ ตกละ
หล่นดีเลยตัวนี้มานี่
หล่นแล้ว
โอ้ยมันอยู่แต่ใบใหม่เลย
อือ
นี่
เก็บเป็นเงาแล้วเป็นไงเนาะ
นี่
เฮ้ยเต็มตาใหญ่แล้ว
มวนแห้ง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เฮ้ย โอ้ย ดอกงามดอกงาม
คนทีเขาจะขับว่ะ
เอ๊ะหมุนตาเก็บคักเนาะ ถึกใจเพิ่นมือนี้
แค่นี้จ้า
ว่านไปธุระเนาะ เผากลับมามือนี้เอ้า ยังไรนะนี่เด้นี่เด้นั่งเอานี่ก่อนนี่
เกาะยากันนุ่งเกาะ
บ่มีตาใส่เลยเด้อพี่น้อง
โอ้ยมือบ่ได้ เต็มมือแล้วนี่ ว่าผมมีดินหน่อยเนาะ
บ่มีดินดอกมีหน่อยเดียวเห็ดตับเต่า พอเห็ดนี่เกิดจากผิวดินนะครับผม โอ้ยหอดหูแล้วพี่น้อง
พี่ดอกหนึ่งพี่งามแห้งนี่สองสามดอก
เอาเอาอุ้ย
อู้เป็นแถว
อุ้ยเป็นแถวสะเดือนว่าเอาอีกแล้ว
โอ้ยอยู่ใต้ตองเด้อพ่อใหญ่เบิ่งดีๆเด้อ
เห็ดนี่ก็หวานเด้อครับผมนี่รสชาติหวานคือกัน
อืม
เอาเสะเดือนเอาได้แล้วบัดนี้เขาไปนำบ่ได้เด้อครับผม เอาลุดเข้าไป
อู้
อุ้ยผุนผุนไปเรื่อย เอาหอดหูจับแล้ว
เอาอีกก่อน
ลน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 
อะไรเกาะข่อย
ใจสะเดือนก่อน หอดหูจับแล้วพี่น้องให้จะได้ละบัด
โอ้ยยัง
บ่คิดว่าสิพอหลายเด้อครับผมเอาตามาใบเดียวเนาะสะเดือน
ไม่มันอยู่ข้างรถ
แมนอันนึงพุ่นไว้ในรถพุ่น
มันยังอยู่รถมอไซค์
โอ้รถหอดหูจับเลยเบิ่งพี่น้อง ไป เขาโร่งพี่น้อง
อืม
งามเลย
เหลือง
ปุ่นเห็ดเหลืองทองคำ
โอ้ยเหลืองเออเหอเลยเนาะ
โอ้โหดอก
ปาด
ใหญ่ก็ได้
ปาด
โอ้
โอ้ยกำลังเรื่องหลาย
เขาลงกำลังขึ้น
อืม นี่ดิเฉียวเฉียวเฉียว
เชือเต็มเลยเนาะ เสาเรือนว่าเป็นแถวพี่น้องเห็ดผึ่งเขาดงครับผม
มันกำลังคืนอยู่
เขาเบิ่งเขาเบิ่ง
เด้อเพิ่นพอเฮ็ดหยังเด้อ
โอ้
เรื่องพอเฮ็ดหยัง
ยนี่
นี่นี่นี่
โอ้ยเขาลง
นี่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 
ของแซ่บ
เปิดออกให้แน่นั่งเปิดออกให้แน่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตอีก
เปิดออกให้แน่เออ
อุ
จักหน่อย้
ยเขาลงครับ
อุ้ยนี่ครับผมออกเลยเสาเรือน ลุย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 
เอาเลยเด้อ
โอ้โห
พูดพูดดอกนึง
พูดไปเบิ่งข้างหน้าก่อน
พูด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 
อุ้ยกำลังงามเลยเนาะ
โอ้ยงามแห้งงามแห้ง ออกเลย ดอกใหญ่เลย เบิ่ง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  โอ้ยดอกนี้ เอา
โอ้เออ
เอาหาทางเขาหาทางเขา ดู
โอ้ย
คูรู พี่น้องคูรูเลยครับผม ขาสำแขน ดูดูขาสำแขนครับ สุดยอดเลย โอ้ยดอกเลยเนาะ
มาเด้อขอบคุณป้าเจ้าเขาเด้อ
ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา ลูก
ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา
เมื่อยแห้งดูดป่าดูดดงมาของสี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ
พักเหนื่อยก่อนพี่น้อง มาสามคนมือนี่ไม่มีเป็ดปริมาเด้อครับผม
มาเด้อยาย
ไม่มีเป็ดขวนวัดพระวี มาแต่พอใหญ่
ยายเฮ็ดกับเขา
ไม่มีกับเขาอุ้ยพี่น้องเมืองครับผม
เรียบเต็มเรียบร้อยแล้ว
เต็มเป็นที่เรียบร้อย มือนี้เปลี่ยนเห็ดเนาะมือนี้เนาะ ตับเตามือนี้ เออไม่มีเป็ดเห็ดกับเขากะอย่าสับเขียงแห้งเด้อค่อยๆเด้อมือนี้เด้อ
เลาะหาเห็ดตับเต่าฟุกมาพอผึ่งเขาดงพี่น้องจ๋า
แม่น
โอ้ยบ่อยากของทัน
แม่นเขาร่มครับผม
พักเบรกให้ให้ชื่นชมแน่เนาะพักเบรกแล้วเนาะ
แมนแมนครับผม
นี่
ช่วงพักเนาะ
อืม
เฮ้ย
นี่นี่ นี่
สุดยอด
เขาเดือนไหน
โอ้ยเขาร่มเขากำลัง
นี่นี่นี่ ป๊าด
นี่คือดอกตุ้มๆเลย
ดอกเนาะ ดอกมีแต่ขาซ้ำอยู่มือเลย
แม่นค่ะ ออกใหม่เด้
ใหญ่แห้ง
อืมดูเนี่ยดูเนี่ย
อจ้ะ เอ้ย
ตับเต่าก็ได้เนาะ
อยากเหลื่อมแสงจังหน่อย ไปพักจากหานาทีครับผมเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อเนาะ
แม่นค่ะพักเมื่อยก่อน
พักก่อนครับ
พักเบรก
อืม
ไป
เหลื่อมแล้วจะหาพระทันทัว
เป็นเยอะในอันนี้เนาะ
พึ่งข้าวดง
ของแสบ โอ้
พึ่งเขาหัวหยองครับผมก็มี
มันก็แสบด้วยค่ะเนี่ย
อุ้มเดียวเลยถึงตับเต่าถึงเห็ดผึ่งเขาดงเห็ดเขาหัวหยองผึ่งเหลือง
แมน
โอ้หลายอย่างแห้ง เต็มเลย
มองเลย
เขาหัวหยอง โอ้กำลังขึ้นเลยเลยนี่ แม่นเดียวเธอแต่ต้องนั่นอู
อืม อุ้ยบ่แมน้ อันนี้บ่แมนอันนี้เขาดงเด้นี่
แมนบ่
นี่
เอออีหลีเลยเออ
เขาดงเด้นี่แม่นบ่ยังไดตุ
แมนเขาหัวหยองแหละ
บ่
นี่เบิ่งอู้ยังงามเลย มีสุยางเลยมองนี่
ว้ายของแท้เด้อ
ควันเลยเนาะ
ครบครัน
ครบ
ขาดแต่เฮ็ดละโงกไว้ทั้งถอน
แม่น ยังชื่นอยู่มั้งเนาะ
นี่นี่
ของเห็ดด้วยครับ
นี่ของแท้เนาะ
ลูกหลานมาขอเฮ็ดเด้อจ้ะ
หาเห็ดเด้อ
ให้ลูกหลานเมืองแน่เด้อครับพี่
มาทำไร
หลาน
นี่ ของเพิ่น โอ้ สุดยอดเลย
อืม
เดี๋ยวเนาะ สาธุ
เป็นไงของจับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อ
ลูกหลานขอโชคขอลาภน้ำแน่เด้อ
โอ้หมาเด้อบ่หยังดอกเฮ็ดหยังดอก
โอ้
ไกลๆก็ไม่ไกล
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งในกันเด้อครับผม
ๆนี่นะบางอีถอย ไปสูบมึง
ปล่อยคนคืนเนาะ
ปล่อยคนไป
เอา
ปล่อยคนไป
ไป
ไปเด
ไป้สู่ป่าคือเก่าเด้อโอ้
อ ไปไปไป
เพิ่นไปเลยเด้
ป่าโชคดีโชคมัน
ไปแล
พี่น้องนั่นเห็นบ่เพิ่น้ไปเลย
วค่ะ
ให้คอยอายุยืนคือเจ้านั่นล่ะ
หอยมันมันเด้อ
อืม มีหอดผึ่งเหลืองหมุน
คือถุงเหลืองหลายเนาถึงมืด
โอ้ น่าดอกนึง
เอ๊ะ เห็น
ว่าอยู่คือหยุด
อืม
โอ้โหหล่นจุดกูสอนหูจับล่ะ
วัน
สงสัยที่จะหาถุงยางใส่ละพี่น้องมาครับผม เอาเสะเดือนเฮ้ยเขาเปิดที่เบิ้งเนี่ย อ้าถูก เอา
อุ
โอ้โห้
ย อุ้ย
เนาะ
โอ
เหลืองทอ้งคำ
ยงามแห้งครับ
ว้าว
ผม
หนึ่ง
งามแห้งงามแห้ง
สอง
นี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่
อืม
น้อยๆ
อืม
นี่คือ
เออ
ทองคำแห่งป่าด้วยครับผม
ทองคำแท้เลย
เอาเสะเดือนลุย อันนี้คือถุงยางใส่เลยเด้อเต็มตาหล่นหลังยางบ่ได้เลย
ขา
ดอกยางสวย
ว่างไว้ก่อน
ใกล้มาดอกนึงนะ
หาถุงยางใส่ก่อน
ถุงยางใส่กันเด้อพี่น้อง
ปาด
โอ้ยไปถุงยางมาใส่มาถึง วางบ่ได้แล้วครับผม อืมหล่นแล้ว
ดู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 
โอ้ คักเนี่ย เรื่องทองคำเลยพี่น้อง เสาเดือนยังเก็บเห็ดใส่ตาพระท่านเหลียวอยู่ ทองคำ เรื่องทองคำ
มีเงา
โอ้โหดอก ฮัดอหย่างมาเก็บมาว่างไว้พี่น้องนี่ เบิ่งครับผม อู้ เห็ดผึ่งทหารที่นี่ ดอกใหญ่ครับแต่ว่ารสชาติขมเลยครับนี่ โอ้มีห้อมือนะมัน อหย่างน้อ อู้ดอกใหญ่แต่ว่ากินบ่แสบครับพี่น้องขม รสชาติขม เลื่อนได้ทั้งแบกทั้งค้อนนะพี่น้อง ไปกับพี่น้อง
เออ
มาหอดรถเลย
มาหอดรถ ที่เฮ็ดใส่ตาก่อนดีกว่าเพิ่นใส่ถุงยางเนาะถุงยางว่ามีหู
มันสิอบเอาเนาะ
ปุ๊บเอา
โอ้ย
โอ้โหสองตาแล้ว
สองตาแล้วพี่น้องสามแหม
<laughs>
สาม
เบิดนี่สามแล้วนี่
สาม สาม มีแต่ตาแบบรุ่นบิ๊กเลย
อืม
อยู่จนแขนลอยพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยอันนี้ โอ้โห เอาจัดตาเมียนตาก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปอีกรอบนึง เข้าไปอีกทั้งปุ่นละ
กินน้ำกินท้าก่อน
แม่นพักผ่อนจะเข้ากัน
แต่ว่า ตาเนี่ยเห็นที่แต่ว่า
โอ้ย ปลา โอ้ย
ต้อพ่อแล้วนี่
มึงตีหรอ อุ้ย เหลืองเหลืองเลยสุกแล้วสุกหลายแล้วจ้ะแต่ว่าค่ะ คือว่าแหละ พี่น้องมาหาเห็ดเพิ่นกะเก็บ ไปกินอู้พยอยเป็นแซงเลย นี่จ้ะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยืนขาแล้วมันก็ขาด
โอ้ โอ้ให้ค่อยๆตีอย่าตี มาวนกับต่อยพากันต่อย พากันต่อยบักย่างมากิน ออกจากป่ามาแล้วเด้อค่ะ อยู่บ่
งามมันหายเลย
บ่ได้แล้วงาหายงาหัก <laughs> เอาใส่กินอยู่
นะครับ นะ
อ๋อมาทางพี่มาทางบ่ฝนพี่จ้ะเป็นเหลืองๆอยู่ว่าซั่น ไห
เออเต็ม
พูด
เอ
ตัวเรื่องขอใต้
อ พุ่นน่ะ
นั่นต้นกำแล้ว
ตันลนบอล
บโลนึก เนื้อที่ยัง
หนึ่งก็ขาดแล้วนั่น
อืมนั่นตกเร็ว
นั่น
อืมเอาแล้วเอาทีละน้อย
นี่โบมไปแล้วนี่
เฮาเห็นไว้ข้างทางก็มืดจ่อยเนาะ อือ
โบมได้แล้วนะลุกแล้ว
อืม วันนี้ทั้งผุนทั้งพญาองค์หนึ่งนี่เป็นแดงอยู่ข้างเป็นเหลืองอยู่เลย เดี๋ยวเก็บบักย่างก่อน ให้ตา เก็บใส่ตาก่อน
อืมลงไป
อืม
มันได้เด้อ
เออ เอาดี
อืมไปบมฮะ
อืม
โบมเลย
ฮะ
โบมได้เลย
อืม
เออเป็นเรื่อง
ให้มามองนี่ หมดเห็นเลย
เอา เก็บบักย่างก็พออีกเลย นี่ เฮ็ด โอ้ เท่าแล้วเป็นเฉือต่อไป ผึ่งเขี้ยเอ้ยผึ่งขาลายขาลายขม
เมื่อยแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ยหมุนว่าสัน
เอ เอเล่แล้วล่ะ
แม่นแต่ว่าก็ถือว่ามันเนาะ
จ้า
สุดยอดครับผม นี่ปูละเต็มตาเลย แต่ของบ่ฝนนี่หล่นพี่
หลายสนิทแฮะ
แม่นอันนี้ผึ่งอีตันล้วนๆเด้อค่ะ
แม่นครับผม
ไอ้ ผึ่งร่วมเนาะ ของพ่อใหญ่กะทั้งผึ่งร่วมกันเนาะ ผึ่งร่วมผึ่งอีตันผึ่งร่วม
โอ้ ย
อืมสุดยอดอืมพระเอกพระเอกพระเอก
พระเอกของเราในวันนี้นะครับผม
พระเอกเด้อ
พระเอก
ไก่สิมาแล้วเด้อพี่น้อง
แมน
อืม
คันฝนตกใส่อีกเนาะจักสองสามชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งแน่ดินมันชื้นขึ้นจักหน่อยเดี๋ยว
อันนี้ก็น่ากิน
รอลุ่นได้เลยครับผม
นี่นี่ก็พระเอกยังไงหวานครับ
อันนี้ก็พระเอก
นี่ก็พระเอกพื้นวาน
หวานหวาน
นี่
กำลัง
จอด
หัวดำๆเนี่ยหากันยาก
เดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งสถานการณ์เรื่อยๆครับผม
แม่น
ว่ามื้ออื่นที่พอเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังขึ้นครับผม
แม่นค่ะ
หรือว่าสิเป็นแบบใดหรือสิหมดหรือจังได
คือว่า แม่นเพราะว่าเขาเห็นนี่ก็คือครบทุกอย่างแล้วเลย
แม่นอยู่
แม่น
ครบทุกเฮ็ดแล้วจ้ะครบทุกชนิดแล้ว
แม่นครับผม ช่วงนี้ก็กลับบ้านก่อนครับผม เมฆก็ครึมๆฝนสิตกเนาะมันเนาะมืดตึ๊บเลย
แม่นจ้ะ
ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ